เมื่อก่อนผมเป็นคนขี้เกียจมาก ตื่นสาย ทำงานก็แค่พอผ่านไปวันๆ ใช้ชีวิตแบบไม่มีเป้าหมาย จนวันหนึ่งผมไปเจอเพื่อนเก่า เฮ้ย ทำไมช่วงนี้ดูโทรมจัง เพื่อนทัก ผมก็ได้แต่ยิ้มแย่ๆ เพื่อนเลยแนะนำหนังสือเล่มหนึ่งให้ ลองอ่านดูสิ เผื่อจะช่วยอะไรได้บ้าง ผมรับมาแบบไม่ได้คาดหวังอะไร แต่พอลองอ่านเท่านั้นแหละ ชีวิตผมก็เปลี่ยนไป หนังสือสอนให้ผมตั้งเป้าหมายเล็กๆ เริ่มจากตื่นเช้า ออกกำลังกาย อ่านหนังสือวันละนิด ผมทำตามทุกวัน รู้สึกว่าตัวเองมีพลังมากขึ้น ทำงานก็มีประสิทธิภาพขึ้น ผมเริ่มรู้สึกสนุกกับการพัฒนาตัวเอง มันเหมือนเกมที่เราต้อง up level ไปเรื่อยๆ และยิ่ง up level ชีวิตเราก็ยิ่งดีขึ้น เพื่อนถามอีกครั้ง เป็นไงบ้าง อ่านหนังสือที่แนะนำไปแล้วดีขึ้นไหม ผมยิ้มกว้าง ดีขึ้นเยอะเลย ขอบคุณมากนะ การพัฒนาตัวเองไม่ได้ยากอย่างที่คิด แค่เริ่มจากสิ่งเล็กๆ ทำอย่างสม่ำเสมอ และเชื่อมั่นในตัวเอง แค่นี้ชีวิตคุณก็เปลี่ยนไปได้ครับ